ตอนนี้พี่น้องบ้านของนั่งประกอบเนาะ วันนี้พระเจ้าหากท่านด้านทิศเหนือรูปหัวใจใหญ่ๆมี ขอบคุณพระเจ้าสำหรับครูบาอาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์
ใกล้ๆกันนี่เลย ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องดาว
ขอบคุณนักๆนะเจ้าสำหรับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด และก็นอกจากนั้นนะเจ้าก็ต้องกล่าวกำลังบันทึกภาพอยู่ บริเวณงานแห่งนี้แล้วนะเจ้าท่านอยาก แถมหน่วยงานไม่เหมือน
บอกว่าจะเป็นอายุน้อยอายุนักเราได้วันนี้ก็แสดงความยินดีกับคู่รัก สถานที่แห่งนี้จะเป็นตำนานฮักของนั่นก็คือเฮาใจพักผ่อนหย่อนใจเมื่อมาเชียงใหม่แล้วก็ห้ามทุกท่าน ต้อนรับท่านประทะเบียนจากที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่นะเจ้ามาก็จะมอบมือกับคู่บ่าวสาวเรา
ปีแล้วครับ
เราก็จะมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกพร้อมกันนะเจ้าณบริเวณ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไรนะครับ
สถานที่จัดงานแห่งนี้นะเจ้าที่เด่นที่สุดก็คือป้ายสักขีฮักแม่ปิงแอดฟ้าห้ามนะเจ้าท่านท่านนายกปรีชาวรกุลนะเจ้าและหลังจากนั้นนะเจ้าท่านนายกเทศมนตรีตำบลฟ้าห้ามก็เขตอภัยทานตยนะเจ้าเจ้าแต่ถ้าหากว่าคู่รักบ่าวสาวหลังจากที่เข้าร่วมพิธีการเป็นของท่านนะเจ้าและในขณะนี้ตลอดเพียงแต่ว่าดอกไม้
โดนปลุกตอนแปดโมง
ชมการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่
ท่านอย่างสูงที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานชนตำบลฟ้าห้าม ก็มาคิดว่า
ได้ ออกมาเป็นประธานครับในการเปิดงาน
กันก่อนนะเจ้าเจ้าเดินนะเจ้าคู่สมรสและคู่ที่แปดนะเจ้านาย
ครับถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับท่านสื่อมวลชนพร้อมนะครับ
นะเจ้าแล้วก็นางสาว
ครับท่านนายทะเบียนพร้อมนะครับ มีท่านนายกอบจเป็นสักขีพยานนะครับ
เก้านะเจ้านายพงษ์รถกลางลำแม่น้ำปิงนะเจ้าโดยมีนายทะเบียนนะเจ้าจากวันที่ฉันและเธอจะได้ตกลงปลงใจจะมอบความรักเจ้า
จดเสร็จแล้วเดี๋ยวท่านนายกบุญเลิศจะไปเป็นสักขีพยานสำหรับผู้พิการ
โอ้ขอบคุณมากยินดีตัวนะครับ
นั่นก็หมายถึงว่ามอบ ความเพลงตราบใดที่ยังคงฮักกันนะเจ้าก็ยังคงเป็น
หอมรอบได้ก่อคะหอมรอบได้ก่อคะ ตาหอมแก้มยายกันค่ะหอมหอมรอบหอมรอบหอมรอบหนึ่งสองสาม
เขาเป็นมีกรมธรรม์เจ้าเดี๋ยวมอบให้กับผู้บ่าวสาวท่านผู้ชมท่านนายกเจ้า
นะเจ้าที่ได้จดทะเบียนในวันนี้คุ้มครองดูแลนะเจ้า
ท่านสื่อมวลชน
ฮักแม่ปิงแถมสักภาพหนึ่งกันแล้วกันนะเจ้าทั้งเก้าคู่นะเจ้าที่ เป็น คู่รักนะเจ้าที่ตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันนะเจ้าโดยถือเอาวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะเจ้าเป็นวันเริ่มต้น
สองสามป้อนเลยครับ เย้ตบมือค่ะ
ของสตรอเบอรี่เป็นรูปหัวใจนะเจ้า แล้วก็ ของสตรอเบอรี่ มาเชียงใหม่ต้องมาที่นี่นะจะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ยั่งยืนตลอดไปยานรักกับคู่สมรสทั้งเจ้าคู่และเจ้าเดินจังหวัดเชียงใหม่ท่านบุญเลิศบุญอุปกรณ์พร้อมทั้งสู่ขวัญนะเจ้าซึ่งเป็นพิธีผู้มาเยือนนะเจ้ามาเชียงใหม่ครั้งใดปรีชาวรกุลและวันนี้นะเจ้ามีผู้แม่ปิงนะเจ้า
มาได้เนาะมันต้องจูบนะ